สวัสดีค่ะ อันจังกลับมาแล้วนะคะ <laughs> หายไปนาน หายไปนานก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ไม่ได้มาลงคลิปเลย คราวนี้กลับมาพร้อมกับวิธีการทำอุโมงค์ผักนะคะ อุโมงค์ให้ผักเลื้อยนะคะ ผักจำพวกแตงกวาถั่วฝักยาวนะคะ ให้เขาเลื้อยขึ้นไปนะคะ แล้วเวลาเขา เอ่อโตเต็มที่อ่ะ เขาจะเลื้อยขึ้นไปเป็นอุโมงค์นะคะ อุโมงค์สีเขียวๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะพามาทำอุโมงค์ผักค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน
ใกล้ๆกับแปลงปลูกผักของอันจังก็จะมีดอกคาร่าลิลลี่ที่กำลังบานสวยให้ได้ชมกันด้วยค่ะ งานขึ้นแปลงงานทำอุโมงค์ผักเลื้อยต่างๆเนี่ยต้องยกความดีความชอบให้กับพี่แครอทเลยค่ะ เพราะว่าอันจังเนี่ยทำอะไรไม่ได้มากนะคะ พี่แครอทจะเป็นคนที่คอยวัดระยะแล้วก็เป็นคนทำโครงให้ทั้งหมดค่ะ อันจังก็เป็นแค่ผู้ช่วยเท่านั้นนะคะ อันจังก็จะให้ทุกคนนะคะมาดูความเป๊ะของเกษตรกรญี่ปุ่นค่ะ เวลาเขาวัดแปลงวัดระยะในการทำแปลงปลูกผักต่างๆนะคะ เขาก็จะมีสายเมตรนะคะ แล้วก็มีการวัดมีการกะระยะให้มันตรงมากๆอะนะคะ ทำให้แปลงผักที่ออกมาเนี่ยมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยจริงๆค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะก็จะเป็นการประกอบโครงเหล็กค่ะ โครงเหล็กที่ใช้เนี่ยก็จะมีขายตามร้านที่เป็นร้านขายอุปกรณ์ในการทำเกษตรต่างๆนะคะ สามารถใช้ได้นานมากๆเลยค่ะ อายุการใช้งานได้หลายสิบปีเลยนะคะ ถ้าเก็บดีๆ เช่นโครงเหล็กที่อันจังกับพี่แครอทกำลังประกอบกันอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะ ก็เป็นโครงเหล็กที่ใช้ซ้ำมาทุกปีเกือบเกือบสิบปีได้แล้วค่ะ แต่ก็ใช่ว่าทุกอันจะทนเหมือนกันหมดนะคะ เพราะว่าบางปีเนี่ยญี่ปุ่นจะโดนพายุหนักแต่ละครั้งไม่เท่ากันนะคะ บางปีเนี่ยเจอแรงๆพัดมาก็จะทำให้อุโมงค์มีความคดงอนะคะ เหล็กอันเนี้ยก็จะคดคดงองอทำให้เราใช้ต่อไม่ได้ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เป็นการยึดโครงเหล็กกับคานด้านบนนะคะ ด้วยตัวยึดอีกทีหนึ่งค่ะ ทำโครงเหล็กอันแรกเสร็จไปแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็ทำเหมือนกันเลยกับอันแรกนะคะ ปีนี้อันจังกับพี่แครอทก็ตกลงกันว่าเราจะทำอุโมงค์ผักกันแค่สามอุโมงค์เท่านั้นค่ะ
โครงที่สามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อุโมงค์ที่สาม เสร็จแล้วค่ะ
ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นตะข่ายตะข่ายแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้ผักเขาเลื้อยนะคะ มันจะมีด้านนะคะสำหรับ ผูกจากด้านนี้ไปนะคะ เนี่ยเราก็จะต้องเอามาผูกกับ โครง ด้านหน้าก่อนนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็จะผูกให้เขาติด กับโครงด้านหน้าก่อนนะคะ โครง ตรงนี้นะคะ เนี่ยแล้วก็ เดี๋ยวเราจะต้องเอาเชือกที่เราผูก ที่เราขึงเอาไว้ก่อนหน้านะคะ อ่า เนี่ยค่ะ เชือกนะคะ มันจะเป็นเชือก ที่ขึงเอาไว้แบบนี้ แล้วเราก็ จะต้องสอดเชือกนะคะ เข้าไปตามร่องนี้นะคะ ตามรู ของสีเขียวๆตรงนี้นะคะ เนี่ย
どうしましたか？
うん。
大丈夫です。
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 นี่นะคะก็เป็นเชือกสำหรับมัดนะคะ ยึดให้ อันเนี้ยเขาติดกับโครงอีกทีนึงนะคะ ไม่ให้เขาปลิวนะคะ ไม่ให้เขาขยับเขยื้อนนะเนาะ เราก็ต้องผูกยึดเอาไว้แบบนี้ โอ้ชตกตกโกโกโก นี่นะคะ ผูกเอาไว้กับเชือก แล้วก็กับโครงแบบนี้นะคะ อีกรอบหนึ่งให้แน่นหนา นะคะ เขาจะได้ไม่ลอยด้วยค่ะ เนี่ย เขาจะได้แบบอยู่ติดพื้นแบบนี้
ในที่สุดอุโมงค์ผักทั้งสามอุโมงค์ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้เราใช้เวลาไปทั้งหมดราวๆห้าชั่วโมงได้ค่ะ ก็มีพักกลางวันแล้วก็พักทานขนมกันบ้างนะคะ แต่ก็ทั้งหมดเนี่ยพี่แครอทนะคะ เป็นพ่องานต้องยกความดีความชอบให้เขาเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่จะต้องลงกล้าผักแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็เริ่มเจาะรูปลูกผักนะคะ สไตล์คนญี่ปุ่นคือเขาก็จะวัด ระยะนะคะ วัดระยะในการเจาะหลุมขุดรู เจาะรูให้ สำหรับลงผักกล้าผักนะคะ ใช้สายเมตรนะคะ วัด ขนาด เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเนาะว่าสวนผักคนญี่ปุ่นอะทำไมมันถึงเป็นระเบียบ ระยะเท่ากันตลอดเนี่ยค่ะ เขาวัดกันตลอดเลยนะคะ วัดระยะการปลูกผักขุดหลุมอะไรอย่างเงี้ย เป๊ะเป๊ะเป๊ะมากค่ะ ดังนั้นสวนผักของเขาก็จะค่อนข้าง เรียงกันเป็นระเบียบสวยงามนะคะ
วันนี้อันจังลงกล้าผักในอุโมงค์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผักที่ลงไปเนี่ยก็เป็นแตงกวา มะระ ถั่วฝักยาว ถั่วพู บวบนะคะ ไว้อันจังจะทำคลิปการเจริญเติบโตมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ